เจ้าสวัสดีทุกคนมื้อนี้พบกับข่อยคือเก่า Aeng Uwat มื้อนี้เฮาสิมา อาบน้ำแก่งแต่ว่าเฮามาปีที่สองคือแก่งยังก็ลืมเลย คอนสานเออ เมืองอาจสะพรแขวงสะหวันนะเขต ก็คือพวกเฮาตอนนี้ กำลังกะเกียมหอดสถานที่เรียบร้อย
บ้านก็แม่นบ้านโนนวิชัยโลด
เนาะ บ้านโนนมีไส้เนาะโอเค
บ้านโนนวิชัย
คนก็ตอนนี้เฮา กำลัง เข้าไป เบิ่งสถานที่ บ่อนอาบน้ำเนาะ <coughs> ก็คือ ตอนนี้พวกเฮา ลงสถานที่ ก่อนที่เข้าไปก็ โอ้
จะชงไหม
ขนาดไอ้นี่เนาะ เดี๋ยวผมเก็บภาพบรรยากาศ
เนี่ยมันเลิกเล่นน่ะ
เลิกเบาะ ที่จะมาเนาะ โหน้ำ โอ้ความอีกเนาะน้ำลายเลย เพื่อสิฮอดแก่งพี่น้องเอ้ย แต่ก็สิตัดสินใจให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ขนาดเลยทางไป ความห่วย ความเซ่มาแต่พุ่นเนาะ ข้ามอีกเพื่อสิฮอด บอล พูนอยู่พุ่นแหละอยู่ทางพุ่น บอลแดง แดงแดงหญ้า จั่วเพิ่นไปทางนั้นแหล้วเนาะ เดี๋ยวพวกเราสิไป เบิ่งนำกันเนาะ ขึ้นน้ำขึ้นเนาะโอ้ น้ำขึ้น มันเลย นี่ทางทีมงาน เอาละ โอ้ ทีมงาน นี่ โอ้คนหล่อดีเนาะ โอ้โหมีแต่คนหล่อ มาบัดนี้แปลก น้ำไหลกว่าเก่าเนาะ ปีก้ายนี่ค่อยมา บ่มีน้ำไหลขนาดนี้ มันยำแรง ตอนนี้หลายแห่ง ทีมงานก็มาหลายไปสิ โอเคเดี๋ยวจะหน่อยสิไปเบิ่งวิธีอาบน้ำเฮา นี่คือเจ้าน้อยเลย อาบน้ำเนาะ เจ้าน้อยนี่ลึงนะบ่จึงอาบน้ำนี่เนาะ ระวังนิดหน่อย ลอยน้ำในบ่ ลอยเบิ่ง ฮะ ลอยบ่เป็นอย่าอย่าไปไกลเด้อน้ำลอยน้ำบ่เป็นได้ โอเคเนาะ มาเบิ่ง ภาพบรรยากาศ โอเคโอเค